โอ้ ครับ ตอนนี้ก็จะเอาเหล็กขึ้นรถนะครับ FC โอ้ ครับ อ่าฮะ
เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว
เออ ร้อนแล้ว
เริ่มร้อนแล้วเนาะ
เออ
โอ้ย เอาไปตากแดดเนาะ
นี่เราเอาคนไปบ้าน
เอาขึ้นไปรับข้างบนด้วย
ซียู สวัสดี
สวัสดีครับ
งานขั้นตอนจะเริ่มขนเหล็กนะครับพี่น้องเนาะ ขนเหล็กนะครับ ไปทำ นั่นเห็นไหม
ต้องคืนนั้น สวัสดีครับผม วันนี้เริ่มงานจริงนะครับ ครั้งแรก
เออ นอนตื่นเลยเหรอ
เพิ่งตื่นก็ทำงานเลยนะครับผม FC คนทำงานตื่นมาทำงานปั๊บนะครับ FC
โอ้ย ทำ โอ้โห ทำไมสวยจัง
โอ้ ร้อน ร้อน ร้อน
เด็กสวยจังเลยนะครับผม
ร้อน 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 ร้อน
โอ้ ร้อนเว้ย เฮ้ย
ฮ้อนเหล็ก ฮ้อนเหล็กพี่น้อง
มันร้อน
พี่เอาไปถุงมือเขานะพี่
ถุงมืออยู่โต๊ะ
กับข้าวนะ
มันร้อน
ถุงมืออยู่โต๊ะนะ
เราก็เตรียม
ถุงมืออยู่โต๊ะ ถุงมืออยู่โต๊ะ
ร้อน ร้อน
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
เดี๋ยวโจ้ เดี๋ยว
เอามาเลยถุงใหญ่นะพี่
ร้อน เอาแบบ เอากันนะครับ เดี๋ยวร้อนมือนะครับ อันตรายนะครับผม
มีแต่
วันนี้เราจะขนเหล็กนะครับ ไปบ้านพังแดงนะครับ ดงหลวง FC
เอามาเบิดนะ
มาเบิด
พร้อมกับไปดูสถานที่ครับว่าเราจะนอนยังไง
ปันให้ทุกคนเลยคนละคู่
บ้านนะ
ครับผม
บ่าวไทโส้
โอ้โห นี่นะ
อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
อยากกิน
ซ้ายขวา ซ้ายขวา คนละคู่ พี่ไทโส้แม่
นี่ เดี๋ยว
คนละคู่เลย
โอ้โห ขอบคุณมากครับ
คนละคู่จะได้มีคู่เจ้าอ่ะ
ตายแต่แล้ว
พี่เอกแม่
พูดอย่างนี้เดี๋ยวผมโมโหนะนี่
มีสีอื่นไหม
มีเหมือนกันหมด
มันต้องเลือกสีด้วย
อย่าเลือกมากมายอีก ทำไมเป็นคนอย่างนี้ครับ
ผมไม่ชอบเหมือนคุณอ่ะ
เอาเถอะ
อะไรก็ช่างที่เหมือนคุณผมไม่เอา
มา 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 มา
คุณผมต้องคุยกันแล้วคืนนอนด้วยกันด้วย
มา มา มา
ถ้าคุณนอนเต็นท์ผม
เอาแอนไหน
ทำลายคุณเลย
เอาสีไหนก็ได้ ผมไม่เลือกสี
เออ คนมันเรื่องมากก็เลือกสีอีก ดูมือเลือกสีอีก
เอาครบแล้วก็เอาเข้าไว้
ไม่ซุบใส่ไปเลยเจอแมงงอก
หากันดังเลย
งานเข่าเลยได้เลย
ปล่อยให้เบิดมือ
ซุบเข้าไปแล้วเจอของดีเนี่ย เอ้า ทำไมมันข้างเดียวกันนี่
ใครเว้าน้ำให้
โอ้ย เอาถุงมือ
ข้างเดียวกันหรือคนละข้าง
ก็เปลี่ยนนะเนาะ
ดูนะ
นี่ถุงมือเชื่อมเนี่ย
มือเชื่อม
เอาอีกข้างหนึ่งไม่ได้บ่
เอาข้างขวาให้หน่อย
เออ
อ๋อ เจ้า ก็เจ้าเป็นคนที่รักเขาข้างเดียว
โอ้ แต่เลย
เจ้าก็เลยต้องใช้ข้างเดียวกันซะ ว่ากันไปพี่น้อง
ออกนอกบ้านปุ๊บก็คารมหยอดปั๊บ
อันนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เออ ไม่ใช่นี่หว่า
คารมดีเหลือเกิน
ทำไมมันมีแต่ข้างเดียวดิถุงมือนี่
แข็ง สวยงาม
โจ้ทำได้หมดทุกอย่าง ข้างเดียวก็ใส่ได้ เออ
เอามา เอามา
ได้เลย
เออ
ใส่ถุงมือกันเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง
ลุยครับ ลุย มา ถึงห้องถึงนี่เรา
ขณะนี้ก็เวลาประมาณ
อยากจะทำแค่สั้นนั่นนี่
บ่ายโมง
มัดเชือกก่อนดีกว่าพี่น้องเอ้ย
คนละไม้คนละมือครับผม
เอามันก็หัดใส่เนาะถุงมือหนังมาใส่
เราจะร่วมทำความดีเพื่อสังคม
จับเหล็กยากทีนี้
มันก็ไม่ร้อนมือใส่ไปเลย
มันหดได้แค่นี้
เออ
มันหุบมือไม่ได้ใช่ไหม
มันใช้งานคนละงานกัน ไป
อ๋อ ก็เอาใหญ่แท้
นะ กอง
เทิร์นเอา เทิร์นเอา เอาพี่เอกถึงกับทนไม่ไหวนะพี่น้อง ต้องถอดถุงมือ มันเล็กกว่าโจ้
เอาหำ เอาหำ ดึงไว้
ฮะ เอาหำกึ่งเลยเหรอ
ใส่รู้ว่าใส่กันร้อน
เออ เอาหำ เอาหำ เอาหำขัดไว้
เฮ้ย มันขาดได้
มันไม่ใช่ข้างมัน
คือเดียวเหมือน
เจ้าคือสิมัดขามาแล้ว
มามัดขาเจ้าใส่เหล็กไปเลยแล้ว
นี่ครับ โจ้สายลุยก็ลุยสมชื่อนะครับผม FC
มัดเล็กน้อยไว้
เออ ไม่ใช่ลุยเพราะชื่อนะครับผม
เอาไว้นะ มัดเองเลยไว้ขาเลย
เออ ใช่เลย
เอาหำขัดไว้
วันนี้พร้อมเต็มที่ครับผม กายพร้อมใจพร้อมนะครับ
โอ้ย อย่าทิ้งแบบนี้แม่งเลย มันก็ถือ
ก็จะมีเหล็ก 3 นิ้วนะครับผม FC เป็นเหล็กที่
อย่าลืมเอากระติกน้ำขึ้นเด้อ
ก็ถือว่าสภาพก็โอเคครับ แข็งแรงนะครับ FC แล้วก็เหล็ก 2 นิ้วนะครับ FC นะครับ
ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ อันนี้ทำไมเอาไปเยอะ
อันนี้เป็นเหล็กของช่างพงนะครับผม ช่างพง
เออ
ให้ยืมใช้ก่อนนะครับ FC
ทีนี้แล้วมันใช่ลายนะ
โอเคนะครับผม
ลูกหลาน
เออ เดี๋ยวเอามา
มันก็ได้ไก่เลย
มันเป็นหูอะไรไม่รู้ FC หูผึ่ง
สอง สี่
ใช่เหรอนี่ ทำไมมันเล็กๆอยู่อย่างนี้
อ๋อ เหล็กสามเลย 10 เส้น 12 เส้น
เดี๋ยวก็บอกจ้ะ
ทำไมมันหูกระต่าย
จ้ะ จ้ะ นี่เฮ้ย แต่เขาอะ
หูกระต่าย
เห็นไหมจ๊ะ
หูกระต่ายใกล้เกิน
ใกล้เกิน หูอะไร หูอะไร หูอะไร
กระต่ายเน่า
หูฟังไม่รู้เรื่อง
หูกระต่ายไกลมันไม่ได้บอก
นะ
เดิน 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 แล้ว
หูกระต่ายจะสั้น
เป็น
ธรรมดากระต่ายมันหูยาวนะ
เออ
หูกระต่ายมันจ้อเกินไป
ตอนเย็นน่ะ ว่าจะไปซื้อไก่มาต้มน้ำโค้กให้กิน
โอเคครับผม นี่ หูกระต่ายเราเสร็จ
เด็ดเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย ทดสอบเราหน่อยเล่นลึกป่ะ
มันไหลบ่
เออ
เอามัดตรงท้ายอีกทีนึง
มัดท้ายอีกอ่ะ
ทำหูกระต่ายมัดท้าย
เดี๋ยว
มัดใส่กันอีกทีนึง
เชือกเหลือป่ะ
มีเชือกอยู่ มันไหลเด้ มันจะไหลลงเป็นบางเส้นนั่นน่ะนะ
ถูก
สอบเมือแบบ
มันเอาสอบ
เตะ บ่ไหวกระโดดเด้เนาะ
ไม่ไหวได้กลาง
โอ้ย เพิ่นเจ้าของเลิกหลายก็มีอยู่นั่นน่ะ เหล็กฟรีน่ะ
อัน เอาน้ำกระติกได้ไป
เอาติ๊กให้แม่ เอาแก้ว เอาจอกอันไหน เอาจอกพลาสติก แก้วพลาสติกให้พี่เธอ มึงเอาไป
ได้ปะ
อยู่รถนะ บอกว่านี่นะ
เอามาเลย
เลข 3 กี่เส้นนี่ เลข 3 นี่
ยังไม่ได้นับ
ยังไม่
เดี๋ยว
10 30 นู่นไหนวะ
เหรอ
เอาลงต้องนับเนอะ
ประมาณ 30 นี่แหละ
ที่บ่าวไทโส้ทำหูกระต่ายเอา รัดหูกระต่าย
เพราะว่าเอาไปของมัน มันทำมาแล้วก็ยังไม่ได้คิด นับไว้เฉยๆ แล้วก็เอาเงิน 2,000 นั้นลงเข้าโครงการเลย ที่ทำลาวน่ะ
ทำลาว
มัดใส่กลางดีกว่า
โอ้
โอ้ย
หูตายรั่วสิ
เอ้า ไม่ใช่
ตามของฉัน
ตัดเชือกค่อยบอก
ฮะ หมดแล้ว
ทำไมเชือกค่อยสั้นจัง
อย่างนี้แหละให้ตัด
บ่เห็นจ้ะ
นี่เห็นกับแก้วตัวนี้น่ะ
อยู่รถ อยู่รถ
อยู่รถ
อยู่รถบ่
มัดไว้เฉย
อยู่รถจ้ะ อยู่รถ
มัน ให้มันกัน
เอาหูตายกันนึงเนาะ เอาหูตายแบบเทพ
มันแข็งเข้าไปเจอทาง
มันไล่กันตายแล้วนี่
ไม่มีลง
นี่ลง ลงคือเก็บ
หูกระต่ายอีกรอบนึง
หมดแล้ว มันไม่มีหูแล้วนี่
กระต่ายเข้าไป
ล่างข้างในเลย
โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็
เขาไปล้างในครัวก็ได้
จบแค่นี้นะครับผม
ข้างในอยู่นั่นแหละ อยู่กล่องอะไรนะ ยาสระผมสีชมพูนั่นแหละ
16 เส้น 78 ประมาณยาง 20 เส้นนะ คร่าวๆ นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ รอคุณนะคุณใด สวัสดีครับ